ตอนนี้เราก็ได้แยกแยะนะคะว่าพุทธองค์ไม่ได้ทรงยินดี
ฮะ
การบูชาของเรามนุษย์เทวดาในพระรัตนตรัยเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นส่วนที่กระทำแต่ว่าปัญหาเนี้ย คือตัวพระราชาเนี่ยยังไม่ ก็เรียกว่ายังไม่ชัดเจน
ครับ
นะคะที่ว่าเอ๊ะที่บอกว่าก็เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย
ครับ
บูชาไปแล้วจะได้อะไรอย่าไปบูชาถ้าเกิดบูชานี่แสดงว่ายังมีอยู่
ครับ
นะคะ ทีนี้ พระ นาคเสนเนี่ยก็เลยเปรียบเทียบนะคะถึงเรื่องกองไฟนะคะว่า ในพระญาณของพระพุทธเจ้าก็ดี ในคุณสมบัติของ รัตนตรัยคือแก้วสามประการเนี่ยนะคะเปรียบเสมือนกองไฟใหญ่ นะคะพอลุกโพลงแล้วก็จะดับไปใช่ไหมก็เปรียบเทียบพระรัตนตรัยความดีของพระคุณทั้งสามเนี่ยเหมือนกองไฟ
อืม ครับ
เสร็จแล้วพอไฟดับไปนั้นไฟนั้นยินดีเชื้อคือหญ้าไม้บ้างหรือเปล่าคือไฟนั้นอยากให้มีเชื้อหรือเปล่า
ฮะ
พระราชาก็บอกกองไฟใหญ่ถึงกำลังลุกอยู่ นะก็ไม่ได้ยินดีในเชื้อคือหญ้าและไม้
ครับ
ก็พอกองไฟใหญ่นั้นดับสงบแล้วก็ หาเจตนาไม่ได้จะไปยินดีด้วยอะไรล่ะคือไฟมันลุกขึ้นแล้วก็ดับลง
อืม
ก็ไม่ต้องมายินดีในเชื้อเพลิงอยู่แล้ว
ฮะ
นะคะ
ครับ
อ้าวทีนี้กองไฟดับสงบแล้วไฟในโลกขึ้นชื่อว่าศูนย์หรือเปล่า คุณจะเข้าใจไหมคือไฟเนี่ยพอดับไปแล้วนี่ขึ้นชื่อว่าคำว่าไฟเนี่ยมันยังศูนย์ในโลกไหม
มันไม่ได้สูญไปไหน
ไม่ได้ศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นพระราชาก็ตอบไม่ได้ศูนย์
ฮะครับ อืม
คือไม้ก็ยังคงเป็นวัตถุของเชื้อไฟอยู่ดี
ฮะ
นะครับคือมนุษย์ก็สามารถที่ทำให้ก่อให้เกิดกองไฟได้อีก
ครับ
นะคะคือสามารถจะสีไม้ด้วยเรี่ยวแรงกำลังพยายามคือบุรุษก็สามารถที่จะ ทำให้ไฟเกิดขึ้นและทำกิจด้วยไฟนั้นได้อีก
ครับ
ขอถวายพระพรฉะนั้นที่บอกว่าเดรัจฉีบอกว่าการบูชาที่ทายกกระทำแล้วแก่ท่านผู้ไม่ยินดีอะไรย่อมเป็นหมันไม่มีผลอันนี้ไม่ใช่
อืม
นะคะคือกองไฟใหญ่ลุกโพลงฉันใดพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรุ่งเรืองอยู่ในหมื่นโลกธาตุด้วยพระพุทธสิริคือสิ่งที่พระองค์ปฏิบัติมาแล้ว
ฮะ
มีผลแล้ว
ครับ
มีตัวอย่างแล้วเนี่ย
ครับ
เปรียบเสมือนกองไฟที่ยังรุ่งเรืองอยู่ในหมื่นโลกธาตุคือ
คือเป็นที่ประจักษ์
ในจักรวาลนี้นะคะด้วยพุทธสิริเนี่ย
ฮะ ครับ
เมื่อเสด็จปรินิพพานไปแล้วนะคะคือตัวพระองค์คือกองไฟที่ดับ ไม่ยินดีในเชื้อหญ้าและไม้ฉันใด
ครับ
นะคือการยินดีเกื้อกูลของลูกพระองค์เกื้อกูลของโลกเนี่ยพระองค์ก็ละไปแล้วแต่มนุษย์เนี่ยเมื่อกองไฟดับแล้วเนี่ยไม่มีเชื้อสีไม้ด้วยเรี่ยวแรง คือเขารู้ว่าไฟนั้นมีประโยชน์
ฮะ
นะคือไม่ได้ปล่อยให้สูญรู้ว่าไฟนั้นมีอยู่ก็สีให้เกิดไฟนั้นขึ้นมาอีก
ครับ อืม
ไฟนั้นก็ยังเกิดประโยชน์กับมนุษย์นั้น
ครับ
เหมือนกับเรานี่นะคะพอเราบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเราไม่ได้บูชาอย่างเดียวถ้าบูชาที่ถูกต้อง
ฮะ ครับ
เราปฏิบัติตามก็เหมือนก่อกองไฟนั้นขึ้นมาใหม่
ก็เกิดความรุ่งโรจน์โชติช่วงขึ้นมา
ค่ะ คุณของการบูชาเนี่ยก็คล้ายๆกับเหมือนกับว่ามนุษย์ก็ต้องมีเรี่ยวแรงที่จะเอาไฟนั้นขึ้นมาใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทวดามนุษย์ทั้งหลายกระทำรัตนะคือพระธาตุของพระตถาคตเจ้าผู้ไม่ยินดีโดยแท้เป็นที่ตั้งแล้ว
ครับ
เสพสัมมาปฏิบัติ
อื ต้องปฏิบัติโดยชอบนะฮะ
ค่ะ คือเรียกว่าเมื่อบูชาเหมือนกับที่ ตัวของพระเจ้ามิลินเนี่ยได้ทำตัวให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะมาปฏิบัติคือถามคำถามเนี่ย
ถามข้อธรรมครับ
นะดังนั้นใจก็บริสุทธิ์สิ่งที่จะทำออกมาก็บริสุทธิ์ใช่ไหมคะ
ฮะ
เมื่อมนุษย์เนี่ยเทวดามนุษย์ทำจิตให้บริสุทธิ์กายให้บริสุทธิ์วาจาให้บริสุทธิ์ แล้วก็คือด้วยการกระทำบูชา นะคะเรียกว่าด้วยเครื่องสักการะต่างๆเนี่ยมันบริสุทธิ์สะอาดน้อมระลึกถึงพระคุณแล้วเสพสัมมาปฏิบัติด้วยอารมณ์อันมุ่งในรัตนะ ทั้งหมดเนี่ยการบูชาอย่างนี้มีผลไม่เป็นหมัน
ฮะ
นะคะ ก็พระเถระเจ้าเนี่ยนะคะก็พูดต่อด้วยว่าขอถวายพระพร ขอทรงดูในเหตุอื่นอีกนะคะคืออย่างเช่น เมื่อเกิดพายุใหญ่พัดไปแล้วเนี่ยสงบไปแล้วเนี่ย ลมที่สงบไปแล้วเนี่ยยินดีการให้เกิดอีกบ้างหรือเปล่าตัวลมเนี่ยรู้ไหม
ฮะ
ก็บอกว่าคือลมนี้ก็คือความคำนึงก็ดีกระทำในใจก็ดี ของลมที่สงบแล้วเนี่ยก็ไม่มีเกิดขึ้นอีก
ครับ
เพราะว่าวาโยธาตุนั้นไม่มีเจตนา
ฮะเป็นธรรมชาติ
การปรินิพพานคือไม่มีเจตนาเหมือนกัน
ครับ
นะเป็นผลอย่างนั้นเหมือนกันคือความไม่มีเจตนา พระเถระเจ้าก็บอกก็ชื่อที่ว่าลมสงบไปนั้นว่าลมเนี่ยมันเป็นยังไง นะคะคือลมมันหมดไปเลยหรือเปล่าหลังจากที่พายุสงบเนี่ย
อืม
หาไม่ได้พระราชาก็บอกว่าพัดใบตาลพัดโบกเป็นปัจจัยเพื่อความเกิดของลม
ครับ
มนุษย์คนไหนพอร้อนกระวนกระวายบีบคั้นเขาก็ยังทำให้ลมเกิดขึ้นได้อีก
ครับ
นะเพราะรู้ว่าลมมันเกิดขึ้นแล้วด้วยวิธีไหน
อืม
นะคะก็อาจจะต้องพัดใบตาลพัดโบก
ฮะ
หรือทำความพยายามตามกิจตามการเพื่อให้ความร้อนนี่ดับไป
ครับ
นะคะถวายพระพรฉะนั้นคำที่เดรัจฉีบอกว่าการบูชาที่ทายกกระทำแล้วแก่ท่านผู้ไม่ยินดีอะไร
ฮะ
ย่อมเป็นหมันไม่มีผลเนี่ยผิด
อืม
นะพายุใหญ่พัดแล้วฉันใดพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระพือในหมื่นโลกธาตุเนี่ยให้เข้าใจด้วยลมคือพระเมตตาอันเย็นอันชื่นใจ
ครับ
อันละเอียดสุขุมก็ฉันนั้น
ฮะ
ทีนี้สิ่งที่พระองค์ทำมาเนี่ยได้สงบลงแล้วเหมือนพายุใหญ่สงบลงแล้วเนี่ย มนุษย์ได้มองเห็นแล้วนะคะคือเมื่อพระองค์เนี่ยเสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเศษ นิพพานธาตุแล้วลมคือสงบไปแล้วก็ไม่ยินดีความให้เกิดขึ้นอีก การยินดีเกื้อกูลของโลกพระองค์ก็ละแล้วสงบแล้วก็ฉันนั้น ทีนี้มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยได้ทราบแล้วว่าถ้าหากว่าร้อน ก็สามารถทำให้ลมนั้นเนี่ย คือเกิดได้ด้วยพัดใบตาลพัดโบกเป็นปัจจัยเพื่อเกิดแห่งลม
ฮะ
เพราะฉะนั้นพระทานพระธาตุพระญาณรัตนะ ผลของการปฏิบัติหรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นปัจจัย นะคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยเมื่อบูชาแล้วก็เยือกเย็นลงเหมือนมนุษย์เนี่ยร้อนมีความกระวนกระวายยังลมให้เกิดด้วยพัดใบตาลหรือพัดโบก
ครับ
ก็สามารถที่ยังความร้อน ให้ดับลง
ฮะ
นะคะหรือว่าความกระวนกระวายให้สงบด้วยการบูชาพระธาตุพระญาณรัตนตรัย แล้วก็ปฏิบัติเสพการปฏิบัติให้สงบด้วยกุศลทั้งหลายที่ทำลง
ครับ ครับ
นี่เขาบอกว่าบูชาแล้วต้องทำยังไงไม่ใช่บูชาไหว้แล้วก็ไปแล้วต้องปฏิบัติด้วย
ต้องปฏิบัติด้วย ครับ
ผลมันจึงไม่เป็นหมัน
อืม
นะคะทีนี้พระเถระเจ้าก็บอกว่า อาจยังดูเหตุอื่นเนี่ยอย่างกลองเนี่ยนะคะเหมือนบุรุษตีกลองเนี่ยทำให้เสียงเกิดขึ้น นะแล้วก็พอหยุดตีเสียงนั้นก็ไม่เกิด
ฮะ
นะคะทีนี้ตัวกลองตัวเสียงนั้นมันยินดีจะให้เกิดไหม ก็ไม่ยินดี
ครับ
นะคะเสียงนั้นอันตรธานไปแล้วในพระราชาก็เห็นว่าความคำนึงก็ดีความกระทำในใจก็ดีหรือเสียงนั้นเนี่ยเพื่ออันเกิดนั้นมันก็ไม่ได้อยากให้เกิดนะคะ
ฮะ
เสียงกลองเกิดขึ้นคราวเดียวแล้วอันตรธานไปแล้วเสียงกลองนั้นก็ขาดสูญไปส่วนกลองเป็นปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งเสียงคือเสียงเนี่ยมันเกิดกลองเป็นตัวปัจจัย
ครับ
มนุษย์เนี่ยมีปัจจัยอยู่ก็ตีกลองด้วยความพยายามให้เกิดแห่งตนในเสียงก็เกิดขึ้น นี่คือพระราชานี่มีความเข้าใจในเรื่องคนตีกลองละเอียดขึ้นไปอีก
ฮะ มองเห็น ครับ
ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอบรมแล้วด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตตินะมีญาณทัศนะมีพระธรรมวินัยคำสั่งสอน ให้ต่างเป็นพระศาสดาแล้วคือยังเสียงนั้นไว้แล้ว
ครับ
ส่วนพระองค์ก็เสด็จปรินิพพานไปด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุ
อืม
ก็แต่ว่าดังนั้นเมื่อพระองค์นิพพานไปแล้ว ทำพระธรรมวินัยคำสอนก็ดีศีลสมาธิปัญญาวิมุตติต่างๆเนี่ย ก็ไม่ได้หายสูญไป สัตว์ทั้งหลายที่ต้องทุกข์ในภพบีบคั้นแล้วนะก็ได้นำพระธรรมวินัยคำสอนเป็นปัจจัย ก็สามารถที่จะพ้นทุกข์ไปด้วยโดยวิธีเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการบูชาที่ทายกทั้งหลายกระทำแล้วแด่พระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงไม่ยินดีอยู่เนี่ย
ฮะ
จึงมีผลไม่เป็นหมันด้วยเหตุนี้แหละ
ไม่ได้เป็นหมันเลยนะฮะ
นะคะ
ครับ
และพระองค์ก็ทรงตรัสบอกล่วงหน้าไว้นานแล้วว่า อานนท์สักหน่อยความวิตกจะมีแก่ท่านทั้งหลายว่าพระศาสนามีพระศาสดาล่วงไปเสียแล้วพระศาสดาของเราทั้งหลายไม่มี
ฮะ
ดังนี้ ข้อนี้ท่านทั้งหลายอย่าเห็นไปอย่างนั้น
ครับ
ธรรมและวินัยอันเราแสดงแล้วและบัญญัติแล้วแก่ท่านทั้งหลายโดยการที่ล่วงไปแล้วแห่งเราจักเป็นศาสดาของท่าน
ครับ
ก็คือพระองค์ล่วงไปแล้วนะแต่พระธรรมวินัยเนี่ยเป็นศาสดา
ครับ
ดังนี้คำพวกเดรัจฉีที่ว่าการบูชาที่ทายกกระทำแล้วแด่พระตถาคตผู้ปรินิพพานแล้วไม่ทรงยินดีอยู่เป็นหมันไม่มีผลจึงเป็น ผิดเป็นเท็จเป็นสับปรับเป็นวิพิรุธวิปริตให้ทุกข์เป็นผลมีทุกข์เป็นวิบาก และจะนำผู้พูดไปสู่อบาย
ครับ
คือมองเห็นหยาบไหมฮะความหยาบคือมองเห็นแค่ว่า
มองไม่เห็นแล้วก็ครับ
ปรินิพพานแล้วก็หมดไปแล้วสิแต่ลืมไปว่าพระธรรมคำวินัยโอ้โห
ฮะ อยู่ครบถ้วนทุกอย่าง
84,000 พระธรรมขันธ์
ครับอยู่ที่ว่าได้น้อมนำไปปฏิบัติหรือเปล่านะครับ
นะอยู่ครบถ้วนนะคะ ก็เป็นอันว่า ตรงนี้เนี่ยพระเถระเจ้าเนี่ยก็ได้วิสัชนานะคะ อย่างชัดเจนนะคะพระเถระเจ้าก็ยังทรงแสดงวิสัชนาให้ละเอียดถี่ถ้วนเพราะทราบว่า คำที่วิสัชนาอันนี้เนี่ยจะตกมาถึงปัจจุบันด้วย ทรงแสดงเหตุนะพระนาคเสนเนี่ยบอกว่า พืชเหล่านี้เนี่ยนะคะมีพืชเนี่ย นะคะ ที่ งอกนะงอกขึ้นมาในปัตตภีเนี่ยนะปัตตภีคือพื้นดินเนี่ย
ครับ
พื้นดินยินดีบ้างหรือเปล่าว่าขอสรรพพืชจงงอกขึ้นมาบนเรา คือตัวพื้นดินยินดีไหมนะคะก็พระราชาก็บอกหาไม่ได้ ขอถวายพระพรก็ทำไมพืชเหล่านั้นเนี่ยงอกขึ้นบนมหาปัตตภีอันไม่ยินดีคือตัวแผ่นดินไม่ได้ยินดีให้งอกคือไม่ได้เกิดยินดีหรือยินร้ายอะไรๆอีกแล้ว
ยังงอกเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะคะก็แต่ว่าตัวพืชเนี่ยตั้งมั่นด้วยรากอันลึงรัดกันแน่นแข็งแรง และแถมเติบโตเป็นแก่นในลำต้นและกิ่งยังออกดอกออกผลอีกแล้วในเมื่อแผ่นดินนั้นก็ไม่ได้ยินดี
ครับ
มหาปัตตภีแม้ไม่ยินดีอยู่พระราชาตอบนะฮะ ก็เป็นวัตถุที่ตั้งแห่งพืชทั้งหลาย
อืมเป็นที่ตั้ง
นะคะคือแผ่นดินก็เฉยๆแต่มันเป็นที่ตั้ง
ครับ
ย่อมเป็นปัจจัยให้ปัจจัยเพื่อการงอก นะเมื่อพืชทั้งหลายเนี่ยมีพื้นปัตตภีเป็นที่อาศัยงอกขึ้นด้วยปัจจัยนั้นแล้ว พอมันตั้งได้แล้วก็แหมรากก็ยึดสิคะแข็งแรงด้วยแก่นในลำต้นออกดอกออกผลได้
ครับ
ขอถวายพระพรถ้าอย่างนั้น พวกเดรัจฉีถีฉิบหายต้องถูกกำจัดเป็นพิรุธในถ้อยคำของตัว เพราะฉะนั้นคำพูดของเขาเนี่ยเชื่อถือไม่ได้
ฮะ
มหาปัตตภีนี้ฉันใดพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ฉันนั้น มหาปัตตภีไม่ยินดีอะไรอะไรฉันใดพระตถาคตเจ้าก็เหมือนแผ่นดินนี่แหละค่ะ ไม่ยินดีอะไรฉันนั้น พืชเหล่านั้นอาศัยปัตตภีงอกขึ้นแล้วก็ตั้งมั่นด้วยรากอันลึงรัดกันแน่นแข็งแรง ด้วยแก่นในลำต้นและกิ่ง
ครับ
ทรงออกเรียกว่าทรงดอกออกผลฉันใดเทวดามนุษย์ทั้งหลายก็เหมือนกัน
อืม
นะคะอาศัยพระธาตุพระญาณความดีพระวินัยของตถาคตเจ้าผู้เสด็จปรินิพพานเนี่ยพระองค์ก็ไม่ได้ทรงยินดี
ฮะ
นะอะไรที่มาเนี่ย
ครับ
ที่จะตั้งมั่นได้กุศลมูลเนี่ยเราเทวดามนุษย์เทวดาเนี่ยต้องการที่จะตั้งมั่นกุศลมูลที่แน่นหนา แข็งแรงด้วยแก่นคือพระธรรม ในลำต้นคือสมาธิ กิ่งคือศีล
ฮะ
ทรงดอกคือวิมุตติผลคือสามัญญผล
ครับ อืม
คือมรรคและผล
ครับ
ฉันใดฉันนั้น
ครับ
นะคะ
ก็เป็นคำอธิบายที่ละเอียดมากเลยนะฮะเพราะว่าความเข้าใจที่จะเข้าใจอย่างนี้ได้เนี่ยอย่างน้อยทำขั้นพื้นฐานต้องผ่านมาแล้วนะครับ
แม่ฟังแล้วก็ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการที่มีข้อสงสัยเนี่ย บางทีสงสัยไปแล้วกลายเป็นการปรามาสผมว่าทางที่ดีเนี่ยฟังหรืออ่านเรื่องมิลินทปัญหาให้จบเลยดีกว่านะอาจารย์
ค่ะ
เพราะบางครั้งเนี่ยเราไปพบ พระคุณเจ้านะครับหรือว่าพระอริยสงฆ์เนี่ยบางคนก็ไปเอ่ยถามด้วยความที่ว่าเราแหมเรามีสิทธิ์จะถามอย่างเงี้ยนะฮะ
ทั้งที่ตัวเองศีลยังไม่ครบ
ยังไม่ครบนะฮะหรือ
นะคะถ้าศีลยังไม่ครบนี่ไปถามนี่อันตราย
ครับ
ค่ะ